สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาครับไอ้หนุ่มสกลคนโกครับงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปด เบิ่งไหวฟังไหวเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นความฝันมันก็เป็นแนวทางมันก็เป็นเรื่องเล่าเล่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะก็เบิ่งไหวเป็นแนวทางไผมักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับไอ้หนุ่มสกลครับเพิ่นฝันเมื่อคืนวันพระที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่า ไอ้ฝันดีเลยบ่าวเอ้ยว่าซั่น เป็นตาถือเลขแท้ห่วยคือสิฝันดีคักแท้บ่าวหน่องถามเพิ่นนะ บ่ฮู้แหมอัน ไอ้ฝันมาเมื่อคืนวันพระล่ะไอ้แต่ง ขันหาถวายดอกไม้ปู่เนาะยามคืน โอ้ยมันคือยามค่ำล่ะ ก็เฮ็ดปกติก็บ่ได้คิดบ่ได้คิดอีหยังสินะ บัดนี้เพิ่นบอกว่าพระบูชาที่อ้ายบูชามากับบ่าวหน่องนั้น พี่น้องก็อยากได้อยู่เดี๋ยวอ้ายสิ ติดต่อนำโตเอามาอีกเด้อเพิ่นว่าอ้าวได้ครับเอาที่สะดวกแล้วกันบัดนี้เพิ่นก็ว่า ก็บ่ได้คิดหยังเพิ่นก็ถวายดอกไม้ปู่ปกติ เพิ่นก็ยกมือขึ้นใส่หัวเพิ่นก็อธิษฐานอยู่ดอกเพิ่นว่าปู่เอ้ยเพิ่นว่า อันใดที่มันบ่ดีอันใดที่มันบ่ อัน ที่มันบ่ดีที่มันติดขัดก็ให้มันผ่านไปเด้อปู่เด้อเพิ่นว่าจังซี่ พอเว้าแล้วปึ๊บครับ รถเพิ่น มันก็ฮ้องขึ้น มันก็ดังขึ้นน่ะนะ รถเพิ่นมันก็ดังขึ้น บัดนี้ก็ ไอ้ อิหยังอ่ะ เพิ่นก็บ่เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายเพิ่นก็ย่างไปเบิ่งก็เพิ่นก็คิดว่ามันเป็นสัญญาณการขโมยมันดังมั้งเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็คิดว่าเป็นสัญญาณการขโมยที่มันดังเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเพิ่นก็เลยไปย่างไปเบิ่งอ่ะก็แล้วไป พอบัดนี้ ตกดึกมาบัดสินอน เพิ่นก็นอนปกติของเพิ่น พอบัดนี้ เพิ่นก็นอนไปกึ่งหลับกึ่งตื่น เพิ่นก็ได้ยินเสียงแต่รถมันดังอีก เพิ่นก็เลย อันลุกมาเบิ่ง อันนี้หลับแล้วเด้เพิ่นว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ว่ามันก็คือจริงแต่ว่าก็หลับแล้วล่ะบ่าวหน่องเพิ่นว่า อ้ายก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง อ้ายเห็นอัน พญานาคสีขาว เพิ่นว่าเห็นพญานาคสีขาว โตออกขาวๆไข่ๆ เพิ่นขดอยู่เทิงหลังคารถอ้ายแหม โตบักใหญ่เลยเพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ชูเศียรขึ้น ชูเศียรแล้วปึ๊บ เพิ่นก็พ่นน้ำ เพิ่นว่าเพิ่นก็พ่นน้ำ เหมือนกับเหมือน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 กับ ไอ้อิหยังอ่ะสิว่าจังไดก็พ่นน้ำออกมาทั้ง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 ปากเพิ่นนั่นล่ะ พ่นน้ำออกมา อ้ายก็ตกใจอ้ายก็เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยเด้น้อง อ้ายก็เลยนั่งลงพนมมือขึ้น ก็แล้วปู่เอ้ยจะแม่นมาเฮ็ดให้เห็นคักเพิ่นว่า อัน รถที่ รถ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 ที่เพิ่นขึ้นคดอยู่เทิง ไอ้คดคดอยู่เทิงรถน่ะ รถนี่จนยุบลงได้เด้บ่แม่นหลังคายุบเลยหมายถึงโชครถน่ะนะยุบลงมาเลย เพิ่นว่าป๊าดเพิ่นว่า จะแม่นคักจะแม่นนาย จะแม่นอันมาเห็นเฮ็ดให้เห็นคักเด้เนาะปู่เอ้ยเพิ่นว่าจังซี่นะ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยยกมือขึ้นเพิ่นบอกว่า ให้เฮ็ดให้เห็นปานนี้ โตใหญ่ปานนี้ก็ให้ได้รับโชคใหญ่ๆเด้อปู่เอ้ยว่าซั่น ให้ลูกหมดทุกข์หมดโศกให้ลูกหมดหนี้หมดสินว่าซั่น เพิ่นบอกแล้วเพิ่น ปู่ก็หายไป ปู่พญานาคปู่พญานาคก็หายไปแล้วก็ เสียงรถมันก็ดังขึ้นแป๊กแป๊กแป๊กเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเพิ่นก็เลยลุกขึ้นไปเบิ่งรถอีกมันก็ดังอีหลีเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ไปปู่มาเฮ็ดให้เห็นปานนี้ก็ คือสิคักเติบละว่าซั่น บัดนี้บ่าวหนองก็เลยถามทะเบียนรถรถคันใดโอ้ยรถคันเก่าอ้ายจอดอยู่นี่โดนแล้วล่ะแต่อ้ายก็บ่เคยได้ฝันเห็นจักเทื่อดอกบ่าวแต่จังใดจังมามื้อนี้มาฝันเห็นว่าปู่ อันปู่พญานาคสีขาว มาขดอยู่เทิงรถว่าซั่น ทะเบียนรถนะครับ สี่เจ็ด สองเจ็ด นี่คือทะเบียนรถครับสี่เจ็ดสองเจ็ดนี่คือทะเบียนรถไอ้หนุ่มสกลคนโกครับ ลองมึงครับงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางบ่าวหนองก็บอกว่าใดผู้ผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ว่าบ่าวหนองก็ อันได้คุยกันกับทุกคนไอ้ทุกคนมาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ สี่เจ็ดสองเจ็ดนี่คือทะเบียนรถไอ้หนุ่มสกลคนโกครับ มักบ่มักพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวผู้ใดอยากได้พระหลวงปู่อยากได้พระบูชาพระบูชาก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับผู้ใดอยากได้ไว้ถ้าเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและก็ครอบครัวหรือว่าผู้ใดอยากเอาไว้ไปไว้ใส่ไว้ในรถ ก็ ปรึกษากันได้นะครับเนาะ ได้ข่าวมาว่า เจผาแดงออกรถใหม่อีกแล้วสั่น ออกรถใหม่อีกแล้วป้ายแดง เดี๋ยวพาไปส่องทะเบียนรถ อัน เจ ไอ เจผาแดงเพิ่น ป้าป้าสิมาออกยังหลายแท้ สามสี่คันแล้วเด้ว่าซั่นเขาสิมาตรวจสอบได้ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยออกให้ลูกชายเพิ่นว่า มันอยากได้มันขายคันเก่ามันก็อยากได้คันใหม่ นะก็บ่บ่ว่ากันล่ะครับมันก็เงินเพิ่นเนาะแต่สิว่าจังใดเอ้าจังใดก็ลองพิจารณามันครับเด้อเลขไอ้หนุ่มสกลคนโกครับสี่เจ็ดสองเจ็ดนี่คือทะเบียนรถเพิ่นครับงวดที่หนึ่งตุลาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็ หาตัวเลขมาฝากทุกคน หาหลายคนก็ถามมาตาไคร้คือบ่ทันขออยู่อ่ะเดี๋ยวบ่าวหน่องขอตาไคร้ให้ละกะ แต่สิลงคลิปให้เบิ่งคอยติดตามนะครับเนาะงวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใด ก็เบิ่งไว้ฟังไว้พิจารณาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขมาลงให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้พิจารณาคือเก่า เดี๋ยว ยังอ่ะสิว่าหยังลืมเลยว่าหั่น <laughs> ลืมเลยเลขหลวงปู่บ่าวหน่องก็ขอแล้วลงให้เบิ่งแล้ว ถ้าผู้ใดมักเลขปู่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อครับเด้อบ่าวหน่องลงให้เบิ่งแล้ว แต่เดี๋ยว สิว่าหยังโอ้ยลืมเลยบาดนี้ ลืมสองเทื่อแล้วได้ดิ <laughs> แต่ว่าบ่ลืม เอฟ ซี นะครับบ่าวหน่องก็ หาตัวเลขมาฝากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคนั่นล่ะเนาะอย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝัน อย่าลืม แบ่งปันมาบอกกันนำ งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันศรัทธามีบารมีเกิดครับ หลายคนก็ มักเลขตรงกันกับบ่าวหน่องหลายคนก็ มักเลขต่างกันมันก็แล้วแต่คนมักนะครับเนาะบางคนก็ทักมาบอกว่าลองเบิ่งก่อนเด้อบ่าวหน่องงวดนี้อย่าเพิ่งลงคลิปก็มีคือกันครับ เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งลงคลิปเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนงวดนี้มันสิเข้าบ่เข้าอีหยังประมาณนี้นะ ลองพิจารณาเลขไอ้หนุ่มสกลเบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นบอกว่า อันปู่พญานาคมาขึ้นรถเพิ่น เลขทะเบียนสี่เจ็ดสองเจ็ด สี่เจ็ดสองเจ็ดเอาเน้นๆแข็งๆผู้ใดอยากซื้อเลขรายวันผู้ใดอยากซื้อเพิ่นบ้านก็ตามที่สะดวก นะครับเนาะบ่ว่ากัน แต่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปซองเลขเสาแม่ฮันนี่เหลือตัวใดที่ยังบ่ทันออกนะครับเนาะเลขเสาแม่ฮันนี่ก็ออกมา สามสี่ งวดติดล่ะ ถ้าผู้ใดได้ติดตามเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิไปซองเลขเสาแม่ฮันนี่แล้วก็เดี๋ยวเอามาทุกคนให้ได้เบิ่งให้ทุกคนได้พิจารณา ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนาะเน้นๆนะครับไอ้หนุ่มสกลสี่เจ็ดสองเจ็ด สี่เจ็ดสองเจ็ด ไอ้หนุ่มสกลคนโก คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนจับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้าน ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ให้ เอฟ ซี บ่าวช่องบ่าวหน่องได้เป็นเศรษฐี รวยหกล้านสิบสองล้านสิบแปดล้าน ทุกๆคนก็ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ